สวัสดีครับพวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้ผมโจปิยะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรวมลับจับอสังหาในโอกาสแห่งนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมโจปิยะเนี่ยจะพาทุกคนไปดูที่นี่สังเกตนี้ข้างในคืออะไรข้างในคือคอนโด ไอ ดี โอ พระรามเก้า อโศกนั่นเองครับผมซึ่งเป็นคอนโดที่เรียกได้ว่ากำลังจดจดจ้องจ้องอยู่ในโอกาสแห่งนี้อยากรู้ว่าดีไซน์การตกแต่งห้องเป็นไงตามพวกเรากันดูได้เลยเดี๋ยวนี้แล้ว เช่าเยอะที่สุดใช่ไหม อ๋ออุ๊ย <laughs> อย่าพึ่งนะครับถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับ อืม ช่วย ไม่เป็นไรเนาะติดพุงไม่ติดหน้า <laughs> นี่ก็คือห้องเนี้ยเป็นห้องที่รู้สึกว่า ซื้อและมีอัตราการปล่อยเช่าเยอะที่สุดครับเท่าที่ผมสำรวจตลาดมา จากการเช่านะ รูปทรงก็ประมาณเนี้ย อืม ดูสิครับนี่ก็คือหนึ่งห้องนอนสามสิบเอ็ดตารางเมตรครับผม นี่ดูห้องนี่ที่สวยงามนะ เรื่องราคานี่เดี๋ยวค่อยพูดคุยกันหลังจากนี้แล้วครับผมสำหรับ ในส่วนของ ตัว อุ้ยติดเราอีกแล้ว <laughs> นี่ก็แบบจะมีอะไรที่แบบ เนี่ยเราก็สามารถเห็นวิวโชว์ดีซีได้ด้วยนะทุกคน สองห้องนอน หกสิบ ตารางเมตรครับผม แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นวิว วิวเมืองตรง ทางด่วนศรีรัชเห็นโชว์ดีซีได้เลยทุกคน นี่ถ้าแพนกล้องไปชูแวบ นี่คือสองห้องนอนครับผมทุกคน จะสังเกตว่าเป็นห้องโครงการเนี้ยที่ใหญ่ที่สุด ไม่รู้ว่าสต็อกมันยังมีอยู่ไหมใน ไอ ดี โอ พระรามเก้า อโศกแห่งนี้ จะสังเกตได้เลยว่าตรงเนี้ยเหมาะกับครอบครัวใหญ่ อย่างมาก ซึ่งตอนนั้นขอรบกวนนิดนึงนะ ถ่ายคลิปแป๊บนึง อุ้ยติดเราอีกแล้ว เข้าได้เลยครับ เราต้องทำตามเสียงของคนดู เห็นบอกว่า เราแพนกล้องจนส่ายหัวเวียนหัวเป็นบ้า <laughs> โอ้ย นี่นะ ถ้าตรงในส่วนนี้นะ จะวางได้ถึงเตียงอ่ะ วางได้ถึง สามถึงห้า ฟุตเลยนะ ถ้าที่ผมจะอธิบายให้กับลูกค้านะ ส่วนตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของตรงนี้นะ โอ้ มีให้ support หมดเลยสำหรับ ในส่วนของทีวีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวโต๊ะกินข้าว เครื่องครัวอะไร แอร์มีให้ด้วยครับผม แล้วก็ นี่ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูห้องที่เล็กซี่ที่สุดที่ เหมาะสำหรับ นักลงทุน คือ ยี่สิบห้า สตูดิโอแบบไฮบริดครับทุกคน มันจะออกมาลักษณะนี้เลย โอ้ มาปุ๊บนี่เจอห้องน้ำเลยนะ
แอปทักษะ มีว่าแอปทักษะ
ไม่ยัง
ยังไม่แอปทักษะ
ยังแต่ตอนนี้เริ่มมีทักษะแล้ว
แอปทักษะ แอปทักษะ
อ่า
ได้หรอ
สวัสดีค่ะ
ไปก่อนเลยครับ <laughs>
ฮัลโหล
ก็ประมาณนี้
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย เห็นเราเต็มๆเลย
ห้องน้ำ
<laughs> โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ห้องสมุดจะมีบันไดอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> สังเกตเลยนะ ตรงนี้เนี่ย เรียกได้ว่าการตกแต่งอะ ถ้า วัดจากความสูงเนี่ยนะ ความสูงของห้องนี้ถ้าเป็นแบบแบบไฮบริดใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นหกเมตร ส่วนถ้าเป็นขึ้นอีก อีกในหนึ่งเนี่ย ประมาณแบบเมตรกว่าๆทุกคน นี่คือสไตล์การตกแต่งห้อง หลบครับทุกคน หลบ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  อุ๊ย ติดคุณพี่คนนั้นอีกแล้ว โอเค ไฮบริด ขอประทานอภัยด้วยครับ
เปิดตัวยังไงวะเดี๋ยวกูรูปวันนี้แหละไปถ่ายลง ไม่จำเพจ
อันนี้เรียบร้อยแล้วสามารถกลับเข้างานที่ได้นะคะ
ใช่ แต่ว่าที่เรียน ถ้าเอาแบบขายไวอะก็เอาไปซักแล้วขายไว
โอ้โห นี่นะ สามสิบสี่ ขนาดนี้เลยนะ
ขายช้า
อยากรู้ว่าไอ้ตรงทางอ่ะ มัน อ๋อ เจอแล้ว
คือขายมาก็
นี่นะ ถ้าเป็นห้องอเนกประสงค์อะ เป็นห้องทำงานได้เลยนะเป็นห้องนอนลูกยังได้เลยนะ
ข้างบนเลย
ถ้ามันเป็นมาแบบครอบครัวเดี่ยว อุ้ย ติดเราอีกแล้ว <laughs>
ได้ไหม
อืม
ได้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  ขึ้นเลยลงเลย
ไฮบริดจะมีไทย
ก็มันมีสองไฮบริด
ตรงนี้นะ
เป็นสองห้อง
สองห้องนอนไฮบริดที่เหมือนกับว่าหกสิบตารางเมตรไฮบริดเจ็ดสิบตารางเมตรไฮบริดเก้าสิบตารางเมตรไฮบริดก็มีแต่ไม่มี ชั้นนั้นจะมีชั้นล่าง
โอ้โห นี่นะ
ห้องตัวเนี้ย
สามสิบสี่ ตารางเมตรแบบไฮบริดครับทุกคน มันจะเป็นรูปทรงอย่างนี้เปล่าวะ
ด้านล่างยี่สิบห้าด้านบน
เห็นวิวได้แบบสบายๆเลย มีแอร์มีให้ ด้วยนะครับทุกคน เรามาว่ากันต่อในส่วนของ ไอ ดี โอ พระรามเก้าอโศกกันเลยดีกว่า ซึ่งคอนโดนี้เนี่ยมันมีความแปลกจากคอนโดอื่นๆ ที่ ในแบบที่เราเคยเจอก็คือปกติอะคอนโดจะ แยกเป็นแบบว่าเป็นสี่ทิศนะ ทิศเหนือ ทิศใต้ ตะวันออก ตะวันตก แต่ในฟากของ ไอ ดี โอ พระรามเก้า อโศกแห่งนี้ก็จะมีอยู่สองทิศก็คือทิศตะวันออกกับตกนั่นเอง ซึ่งทิศตะวันตกเนี่ยมันจะเห็นวิวชนิดที่แบบว่าถ้าทิศตะวันตกนะจะเห็นวิวโชว์ดีซีโรงพยาบาลพระรามเก้าเห็นตึกเอ่อเพื่อไทยแล้วก็ตึกไทยสมิตอีกด้วย แต่ส่วนเอ่อ วิวตะวันออกเนี่ยก็จะเห็นในส่วนของมักกะสันอ่าแอร์พอร์ตเรลลิงค์มักกะสันซึ่ง ห้า นาทีถึงแล้ว แล้วรวมไปถึงอ่า MRT เพชรบุรีตัดใหม่ก็ ห้า นาทีเหมือนกัน รวมไปถึง จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ มสว อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้คือแบบ เรียกได้ว่า ห้า นาทีก็ถึงแล้วนะ ต้องขอแจกแจงก่อนว่าการเดินทางนะ มีส่วนใดที่แบบ ห้า นาทีถึงบ้าง ตั้งแต่แบบ ห้า นาทีจากคอนโดตรงเนี้ย ไอ ดี โอ พระรามเก้าอโศกอ่ะ จนถึงแบบสถานที่ต่างๆอ่ะ มันจะมี หลายองค์ประกอบนะ ที่ ห้า นาทีถึงก็คือ ไทยซัมมิตตึกเพื่อไทย แอร์พอร์ตเรลลิ้งค์มักกะสัน MRT เพชรบุรีตัดใหม่ สิงห์คอมเพล็กซ์ มสว และ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ส่วนอีก ห้า นาทีอีกฟากหนึ่งก็คือโรงพยาบาลพระรามเก้า โรงพยาบาลกรุงเทพ และโชว์ดีซี และอีกอีกทางเพิ่มเติมนะ อาร์ ซี เอ อีกด้วย ใครที่แบบชอบแบบตึ๊ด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 อะไรเงี้ย ตรงนี้น่าจะเหมาะ แล้วรวมไปถึงห้องแต่ละห้องนะ ถ้าสมสังเกตดีๆนะ ยกตัวอย่างอย่าง ยี่สิบห้า ตารางเมตรใช่ไหม ยี่สิบห้า ตารางเมตรจะเริ่มต้นอยู่ที่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามล้านหนึ่งนั่นเองครับผม ซึ่งอัตราการเช่าเนี่ยมันจะปล่อยเช่าอยู่ที่หมื่นต้นๆนะ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง จนถึงหมื่นห้าเลย มันแล้วแต่การตกแต่ง ชั้นของห้องอีกด้วยนะ มันมีผลหมดนะ เนี่ยก็ถ้าเป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า ตารางเมตรแบบไฮบริดนะ สามล้านสี่ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตรใช่ไหม สองห้องนอนเนี่ย ก็ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่แปดล้านเจ็ดครับทุกคน และยิ่งไปกว่านั้นนะ ถ้าเป็นสองห้องนอนที่เป็นเล็กลงหน่อยนะ เจ็ดล้านสี่ ในขณะที่ สามสิบสี่ แบบไฮบริดนะ อันนี้คือแบบไฮบริดเลยนะ พูดตรงๆอ่ะ แบบไฮบริดที่ สี่ล้านห้า และสุดท้าย สามสิบเอ็ด ตารางเมตรนะ ก็จะอยู่ที่ สามล้านแปด นั่นเองครับผม ในส่วนนี้มีคำถามไหม ถ้าไม่มีจะพูดต่อนะ ในส่วนของการเดินทาง นอกเหนือจากสองฝั่งแล้วอะฝั่งตะวันออกอะห้านาทีถึงฝั่งตะวันตกห้านาทีถึงอะยังมีสถานที่ที่แบบว่า ไม่ถึงหนึ่งกิโลก็ถึงแล้วอะอย่างเซ็นทรัลพระรามเก้านี่คือจุดที่หนึ่งนะ จุดที่สองคือจ๊อบแฟร์ จุดที่สามเนี่ย คือเป็นตึก สำนักงานนายทาวเวอร์พระรามเก้าแล้วก็มีตึกยูนิลิเวอร์แยกฟอร์จูน และส่วนกลางนะ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกอ่าสามสิบหก เนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนส มี co-working space มีมุมนั่งเล่น นอนเล่น แล้วก็มีอ่าฟิตเนสไอเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายที่อยู่ในสระน้ำอ่ะ มันจะคล้ายกับตรง อ่าชนิดว่า เอ็กซ์ ที พญาไทนั่นเอง และรวมไปถึงในส่วนของ ตรงที่แบบว่าห้องซาวน่าก็มีให้เช่นเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลใน ไอ ดี โอ พระรามเก้าอโศกนั่นเองที่จะมานำเสนอในโอกาสนี้ และยิ่งไปกว่านั้นนะ มีส่วนของการปล่อยเช่าด้วยอ่าเรามีแบบว่าให้ปล่อยเช่าห้อง ไอ ดี โอ พระรามเก้าอโศก ซึ่งในคอนโดนี้เป็นตึกที่เรียกได้ว่าเป็น price ความต้องการของแบบ middle price ที่แบบอัตราการเช่าเยอะที่สุดนะ ถ้าใครหาเช่า หรือยังไม่คิดซื้อคอนโดแต่หาเช่าติดต่อผมได้เช่นเดียวกันเนาะวันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลาสมแก่เวลาพอดี ซับดีอยู่อย่างมีความสุข นึกถึงคุณโจปิยะ Property Invest Consultant ครับครับผมลากันแล้ว เอาไว้เจอกันในสิ่งดีๆ และดีมีประโยชน์ที่จะมาแบ่งปันเป็นสิ่งไหน ก็ติดตามตอนต่อไปครับ ขออนุญาตปิดคลิปครับ สวัสดีครับ